สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่านใบยังลุงเนี่ย เออ พอๆกันพี่เก่าพี่น้องส่องน้องพายุพอๆกันตอน เช้า7 โมงพี่น้องเอ้ย
คันบ่ขาย มันบ่เหี่ยว
ตอนนี้ <laughs> สันหมู <laughs> สิ้นสันหมูบ่
ฝนตก
เออฝนตกแสน มืองานแม่บ่าวรุ่ง
แม่นสบายดีพี่น้องฝนตกใส่แล้ว
ป้าทางน่ะเห็ดกินพี่น้องหมูตัวหนึ่ง อ้าที่หมวกแดนะ เอาใส่ถุงนะ เอาใส่ถุงนะไว้ กำลังเห็ดกินพี่น้องหมูตัวหนึ่งคั่ว กำลังคั่วกินคั่ว เตรียมถาแขก มันหนาวไผกะ ลูกแต่เช้ามันก็ยากเลย หนาวแห้ง
เอามาเอาหำเอา ล้างมือซะก่อนแน่คงไว้รถนำละมาล้างมือกินข้าวนั่น
อันนั้นน่ะปีนจีหนังอันนั้น
ยังอยู่เมื่อย
มีแต่ไอ้น้องเฮานี่แหละ
เอาคือบ่นุ่งแขนยาวมันเบิ้ล
เอาให้เจออยู่นะเฮือนพุ เจออยู่เฮือนพุ
เอา
เออ
มันนุ่งเสื้อแขนยาวแล้วมันยังไงมันนุ่งเสื้อแขนยาว
เอามือหาย มือหายแล้ว
มันนุ่งเสื้อแขนยาวแล้วมันยังไงมันนุ่งเสื้อแขนยาว อันนั้นแหละแขนยาวนั่น มันสิตกขึ้น
เอาหยังเกาะ เออ กำลังคั่วหมูพี่น้องเอ้ย หมูตัวหนึ่ง คั่วสู่เอื้อยสู่น้องสู่แขกสู่ผู้ ที่มาขอหั่นแหละ บ่าวรุ่งก็มา
เอาผ้า ส่งนี้
ย่างไปเอาโลด กำลังคั่วพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ
สิ
ถ้วยนั่น นั่น นี่
โอ้ นี่เด้อ รถดีอยู่พี้เด้อ พี้อยู่ กำลังคั่วพี่น้องเอ้ย ทางนี้ได้กินส้มแต่เช้าแต่เสี่ยว โอ้โธ่
พี่น้อง กะทันเด้อ
กินหมากทันตอนเช้า อันเสี่ยวลืมเสี่ยว หาก็ไปบอกมื้อเช้านี่ว่าซั่น <laughs> ไปปลุกเอาได๋ ไปเคาะเลิกเลิกเลิกไปฮ้องเอา
ข่อยมาจอบสองเทื่อก็ยังบ่เห็น จักไปทางใดว่า มาถามเพิ่น ไปบ้านนั่นน่ะ มากินข้าว ไปบ้านน้องแตะบ่
คืนนี้ ตาย แม่ออน แม่ออนตายแล้ว อยู่ผู้เดียวบาดนี้
เออ เพชรเพิ่นบ่มีผู้อยู่
หมากเผ็ด หมากเผ็ดขายให้แม่ตาเลย 3,000
คือหน้าขาวแท้ว่าซั่น บางครั้งในร้านสาวหน้าขาว
นี่ ผักนี่ แนวทาหน้าขาวให้แน่ดิ เอ้า มึงก็บ่ใส่ของมึงขาวเลย ผักไม่ใส่แน่
อยากได้ครีมหน้าขาวอีกแล้วบาดนี้
เพิ่นว่าครีมหน้าขาว ข้อยว่าคำอยู่หลัง
ครีม พากันว่าอยากครีมหน้าขาวแล้วได้บาดนี้ แม่ออนก็อยากขาวเด้อ แม่ออนก็อยากมีคู่คือกัน เสี่ยวเอาปาเลย สิเอาแล้วก็สิไปกรุงเทพฯ ปาบาดนี้ เอาแล้วก็สิไปกรุงเทพฯ ปาบาดนี้ ไปกรุงเทพฯ ปา สิเฮ็ดแนวใดบาดนี้ แม่นหยัง เสี่ยวเอาแล้วก็เสี่ยวสิหนีปาบาดนี้ อันนั้นมาอยู่ซอยตลาดก็สิเฮ็ดอยู่เทิง เอาติดไฟไว้แล้วล่ะ เฮ็ดอยู่เทิงบ่ หรือเฮ็ดอยู่ไส เพิ่นก็ แม่ออนก็อยู่ผู้เดียวบาดนี้ จักสิเฮ็ดได้ใด พากันกินส้มแต่เช้าแต่เสี่ยว อันนี้กำลังซอย
ควรไปส่องเบิ่งหมากเผ็ด หมากเผ็ดล้มก็บ่บอก อันนี้โลดจักสิเป็นอื่นวานนี่
โอ้ย ไปส่องใส่มือแล้วนะ
ส่องใส่มือมา โธ่ เห็นได้บาดนี้
คั่ว
เจ้าจูบน้ำเทิงกว่าใด
บาดนี้
โอ้ย มันล้มวานสิ คันมันล้มอย่าจูบน้ำใส่บาดนี้นะ
บ่
มันล้มแล้วจูบน้ำใส่งวยหมด
กำลังคั่ว พอมีมือคั่ว ตอนนี้กำลังเฮ็ดกินอุกลุกอยู่ อ้าว ลาบ ลาบ ลูกลาบหลาน
สิไปเบิ่งบ่นี่
แม่ออนเหงาอยู่ผู้เดียว เหงาอยู่ผู้เดียว
หาคู่มาให้แน่พี่น้อง
บ่มีคู่มีเคียง
โอ้ย เป็นนางสาวลงนะบอก
เพิ่นเหงา เพิ่นอยู่ผู้เดียวบาดนี้ เสี่ยวผัดเอาผัวปา ไปไสกะไปนำกันแนวนั้นแหละ ผัดเหงา เหงาเตี่ยว
มันนี่มัดบ่ เจ้าแหละไปเสียบหลักใส่แล้วก็มัด มาทามาเสียบ ก็สิมัด ไม่ยังเสียบซื่อๆ
เสียบ สมมุติลมมันมาทางนี้ก็เสียบจัง
เสียบไปหั่นนะ
บ่ไป
บ่ใส่บ่แม่ลูกหลาน
มาใส่บ่ มันหนาวนะ
กำลังคั่วอุกลุกอยู่
ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วเด้อนะ
อะไร ฝนตกอีกแล้ว
จักโมงล่ะ
7 โมงปลาย 24
จะแก้เสื้อขาวไปห่มเสื้อแขนยาวเด้อ โมงเย็นเด้อ ไปลูกหลาน
ครัวเป็นครัว อะไร ฝนตกได้พี่น้อง อันนี้นะ ฝนตกใหม่ อย่าบอกหึ่มลงมานี่ก็ห่วย
น้องหน้าแหละ
มื้อสันวันดี ผักกุ่มซุ่มเย็นหั่นแหละ
ฝนตกอ่อนก็ได้ยังพาเขามาขอแม่เรียนเลย
เออ
ฝนตกเข็ดๆ อยู่
งานขอส่ำนี้ งานแต่งส่ำใดบ่
ส่งไปซักกันเด้
ตกแฮงเติบได้ปลกปกเปกนี่
แห้งเติบไปอยู่พี่น่ะ
บ่คาดคิด
แห้งเติบไปอยู่พี่น่ะ
บ่คาดคิดพี่น้อง ฝนตกในมื้องานอันแม่บ่าวรุ่ง
ไปใช่ลูก
ปล่อยมันโลด
แห้งแล้ว
โอ้ย ฝนตกเลยอยู่เอ้ย อยากไปเล่นนำเขา ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกมื้องานแม่บ่าวรุ่ง ตกแฮงเถอะ ผู้ที่สามกัน พี่น้องเอ้ย ตกเย็นๆ ไป
เท่าไหร่ก็ แม่ว่าให้ 50 40
ขาหมูตัวหนึ่ง ฝนตกแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย ผักกุ่มซุ่มเย็น มื้อสันวันดี โอเคพี่น้อง เฮากะสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ ไปเอาลูกก่อน ฝนตกก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ รอลุ้นคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน ขอบบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องเฮา ที่บ่ข้ามโฆษณาเฮาเนาะ ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่มาให้กำลังใจ ที่คอยซัพพอร์ตครอบครัวเฮา ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวยเด้อ สบายดี